สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มครับ นี่ บรรยากาศยามเย็นครับ ดูก็ทำอะไรกันเนาะ กับน้องเขียวครับ มาดูใกล้ๆสิ อู้ขับด้วยตัวท็อป ขาดกี่แล้วนะ
ถอยเอา ไปเนี่ยลุง น้องนุ่มจัง
น็อต ส
รุดยากจังเลยวิจัย
สปอกเก็ต นี่ทำอะไรครับ ฮะ
ขันน็อต
อ๋อคันน็อตสปอกเก็ต
ใช่สเตอร์อะมาใส่บ่อย
อ๋อสเตอร์นี่ทัดสเตอร์มาใส่อย่า ตัวท็อปบอกว่าสเตอร์ครับผม
ใช่เซอร์
มูนะ
เตอร์โตโมไม่เริ่มได้นี่ปีแล้วไปเลย
ขาดกี่แล้วนี่
วิลพืชพอ วิลพืชพอ
ตอนแรกขาดแล้วอันหนึ่งปิดแต่ก่อน
เปลี่ยนปะโตหลัง
ขาดสามแล้วบ่
มุนนิดเดียวก็ขาดแล้ว มันยังไม่ ยังน็อตมันนั่นแล้วอ่ะ
ดีดิ
รอบเดียว ขึ้นในนั่นน่ะ
สนิมบ่
สนิมขึ้นเกลือแล้ว
นั่นแหละอันตราย สมมติว่าขาดนี่ต้องเอาต้องถอดอะไรไปไหมว่าเอาไมโครมาให้เขา
ก็ต้องถอด
ตอนนี้ก็ เสี่ยเมกับช่างทิงครับ
เอา
ตัวท็อปขับไมโครเออ
ตกตัง
เดี๋ยวดูอย่าพึ่ง
เอาเอาอะเอา
ไอ้อีเลยตัวเองสนับเลยขนาดโห
ได้เลยเตะไม่
เออดูเออเอาเอาเอาดูมือครับสังเกตดูที่มือ โอ้
เด็ด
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 เอาเอา
เอา
พอพอพอ
ไป เอา
กูถอยรถไปเจ้าเถอะ
ไม่ถอยไปเจ้า
เอา เออ เราเดินเกียงได้เหรอ
เก่าลุ่มเลย
เอา
ปล่อยเลย ตัดทะเบียนนี้ไม่ดี
ติดได้ ติดได้
พอ
พอ
พอพอ
พอพออันตราย
เดี๋ยวขาดน็อตไม่ค่อยดีด้วย มีแต่สนิมเอาเอาไม่ได้อีกโอ้
เราดัดจรันให้เวีย ลุ่งเลย
เอา
เล่นตัวได้ซ้ายขวา
เดี๋ยวโม เออ
ต้องย้าย
ไป ใครเดินตัว
บรรยากาศก็ครับนี่ ฝนทำท่าจะตกแล้วครับ นี่ FC ครับ FC ครับ นี่ FC FC มาตั้งแต่ตอนกลางวันนี่
อย่างเทลไม่ร้องโอ้ไม่ร้อง ลุกเร็ว ไม่เจ็บไม่เจ็บ สมมุติไหม
โอ้ย
ติดแต่ แล้วติด
โอ้
เอาตัวหน้า
เดินเดิน
ตัวหน้า เอา
เอา ดีพอพอพอ
พอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
ไป
เดี๋ยวมันงัดขาด
อย่าอันตราย ต้องใช้แรงคนนะ
เอา
ใช่
เอา โม่
ดูครับน้องเขียวเปื้อนหมดเลยครับ สภาพ นี่
ไปเลย พอพอพอ ไปไป เอาบิลโม่ได้ เดี๋ยวเลย เออ
ก็น็อตสปอกเก็ตหลวมครับ ขาดไปแล้ว 3 ตัวครับ
เอา โม่ เออ เอาโม่
หน้ามาหน้า หน้า เบา เบาเบา โม่หน้านิดนึง หน้านิดนึง อีก
เอา เอาโม่
หน้าอีก
หน้า เอ็ด เอา เอ็ด
เบาเบา
ได้
พอพอ ถอยถอย ดูดิ
เราพูดขอโทษนะพูดขอโทษ
ยั่ว
อยู่บ้านดอกชื่อเลยมันเด้น็อตเป็นลุงเจริญ น็อตวิจังเนาะ
เดินตามใช่ไหม เดินแย่เดินแย่แฟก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 
វាកណែនក្រិនតើ
แน่นแล้ว แน่นแล้วเอาเลยเร่ง
អូយណា
เอาแล้วเดี๋ยวขาดเพิ่มอีก
រត់ទៀត ទៅដាច់មាត់
เติมโมดังมันเลย
មក ឈៀ មជប់ឈៀមជប់លើ
แล้ว ให้เซียนขับหน่อย
เอามาดูเซียนอ่ะตัวท็อป
ดูเซียน
เออลบระวังระวัง เซียนเออลบไกลเด้อ
ดูจากหน้าตาครับ
เอามาดู
ไปไหนอ่ะ
เอา
ขึ้นกันหมดเลย
เร่งเครื่องหน่อย
โอ้ตัวเอง
เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย เอา โอ้โอ้โอ้ เออเบิ่มเน่ อายา ธรรมดาที่ไหนเนี่ยตัวท็อปนี่ ไปแล้วครับเสร็จเรียบร้อย สปอกเก็ตครับน็อตขาดไป3ตัว
น็อตเก่าแล้ว
น็อตก็เริ่มสนิมแล้วครับน็อตมันเก่าแล้วครับผม นี่เลิกงานครับตอนนี้บรรยากาศก็อย่างว่าเลยครับฝนใกล้จะตก เสร็จงานพอดีครับ โอ้ส่วนฝั่งนู้นก็เลิกงานครับ2
เดินเจออยู่นะ
คัน 3 คันนู้นเอ้ยเลี้ยวคันได้
เฮ้ย เอามือเดินนี่เอาขาเดิน ทำเหมือนเซียน
อย่ารีบ มาแล้วครับ1 ตัว
ทำได้เลย
ตัวที่4แล้ว เฮ้ยมันรวมตัว มันรวม เดินหน้าถอยหลังดูดิ รวม
เรือเป็นมา
รวมอะไรท่านนี่รวมหมดแล้วมันขยับได้อะลองเดินดูดิเอา ถอยหลังถอยหลัง นี่น็อตมันรวมครับมันขยับได้ ฝั่งนั้นยังแน่นอยู่ นี่ครับขาด เรียบร้อย สงสัยจะได้เอาเข้าอู่ครับแต่ว่าน่าจะเสร็จงานก่อนใช้ไปก่อน อ๋อ ตัวท็อปอันตรายอันตราย อ่ะมอบ เอา เอา เออ หงาย เออ นี่ แน่นอนแหละตัวท็อป นู่น FC ไปแล้วครับ มานั่งรถเล่นตั้งแต่ตอนช่วงเช้ามีเครื่องดื่มมาให้ช่วงเช้าๆ ก็นี่ เอามาให้ประจำนะครับ FC นี่ ฟิล์มครับ ฟิล์มน้อย นี่ ส่วนฝั่งนู้นก็ เสี่ยเอ็ม แซะปุงกีละ เลิกงานแล้วครับ แล้วก็เสี่ยทิง เสี่ยแฟ้ม ส่วนเสี่ยเกียรติก็โดนตะปูยางรั่วแล้วครับ เสี่ยปอก็รั่วสองรอบแล้วนะ ท่านเปานะครับ ไปปะยางพอดีก็เลิกงานพอดีครับผม ประมาณเนี้ย
เสียเขาช้าจัง
น็อตขาดครับ น้องเขียว โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ก็ฝากติดตามช่องพี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับ สวัสดีครับ